อินใช้เวลาทั้งวันทั้งคืนในการวาดแผนที่แผ่นใหม่ เขาไม่ได้ลบสิ่งใด แต่เขาสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมา เขาจะรดปลายพู่กันเกล็ดนาคาลงบนแผนที่ด้วยสมาธิอันแน่วแน่ เขาวาดแม่น้ำสายใหม่ให้เปลี่ยนทิศทางโอบล้อมค่ายของอังวะไว้จากด้านหลัง ตัดขาดเส้นทางส่งเสบียงของพวกมันอย่างสิ้นเชิง เขาวาดบึงโคลนขนาดใหญ่ให้เกิดขึ้นในพื้นที่ที่กองทัพข้าศึกเคยใช้เป็นทางลำเลียงอาวุธหนัก ทำให้ปืนใหญ่และทัพช้างของพวกมันต้องติดลม เคลื่อนไหวไม่ได้ และสุดท้ายในป่าทึบที่ทหารอยุธยาต้องเดินทัพผ่าน เขาได้วาดเส้นทางลับสายเล็กๆ ที่ลัดเลาะไปตามไหล่เขา หลีกเลี่ยงจุดซุ่มโจมตีทั้งหมด และไปโผล่ยังจุดยุทธศาสตร์สำคัญบนเนินสูง ที่สามารถมองเห็นค่ายข้าศึกได้ทั้งค่าย เมื่ออินวาดเสร็จหมึกบนกระดาษสาก็พลันแห้งสนิท และส่องประกายเรืองรองชั่วครู่หนึ่งก่อนจะกลับสู่สภาพปกติ